สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ CSR Channel ก็พาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณของโรงเรียนวัดกุ่มแต้ค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนหนึ่งนะคะในโครงการ 1 โรงงาน 1 โรงเรียน ของบริษัทอยุธยากล๊าสอินดัสทรีจำกัดค่ะ ค่ะและช่วงนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณกรกฎแสงจันทร์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายบริหารบริษัทอยุธยากล๊าสอินดัสทรีจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็อยากให้คุณกรกฎนะคะเล่าถึงมุมมองนะคะ ถึงการพัฒนาโรงเรียนวัดกลุ่มแต้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ โรงเรียนวัดขุมแต้นะครับ เราก็ได้ พิจารณาโดยคณะกรรมการสวัสดิการของบริษัท แล้วก็ร่วมกับทางธุรการนะครับ แล้วก็ทางบุคคลเพื่อช่วยกันพิจารณาเลือกโรงเรียนวัดขุมแต้ในพื้นที่อำเภอสามบัณฑิตนะครับ เป็นที่เราจะพัฒนาในปีนี้
ค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนวัดขุมแต้เนี่ยเป็น หนึ่งในสามโรงเรียนที่อยู่ใน ตำบลสามบัณฑิตนะครับ เมื่อปีที่แล้วเราได้พัฒนาโรงเรียนวัดสามบัณฑิตแล้ว ปีนี้ก็เลยมาพัฒนาโรงเรียนวัดขุมแต้ วัดขุมแต้ที่ต้องการให้เราช่วยพัฒนานะครับ ในปีนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง พื้นที่ห้องสำหรับอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ทัศนียภาพ รอบๆโรงเรียนนะครับ เนื่องจากปีนี้ทำไมเราเพิ่งเริ่มมาทำใกล้ๆปลายปีนะครับ ก็ด้วยเหตุผลว่าช่วงปีนี้เรามีการเปิดเตาใหม่นะครับทำให้พนักงานเราค่อนข้างยุ่งอยู่กับงานประจำก็เลยยังไม่มีเวลาตอนนี้ก็ว่าจะทำให้เสร็จภายในปีนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าทางบริษัทอยุธยานะคะได้ประสบอุทกภัยจากน้ำท่วมนะคะ ก็มีการเปิดเตาใหม่ก็อาจจะยุ่งนะคะ แต่ทางคุณกรกฎก็ไม่ได้วางเฉยในกิจกรรมในเรื่องการช่วยเหลือสังคมนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ได้ตัดสินใจเลือกนะคะ โรงเรียนวัดกลุ่มแต้เป็นที่ที่จะพัฒนานะคะ เพื่อช่วยเหลือเด็ก ๆ และสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามบัณฑิตนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะมาอยู่กับเราในช่วงหนึ่งของรายการ CSR Channel นะคะ วันนี้ค่ะอยากให้ท่านนายกนะคะพูดถึงความรู้สึกนะคะที่ทางบริษัทอยุธยากลาสค่ะ ได้มาช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาโรงเรียนวัดกลุ่มแต้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมว่าที่พันตรีแทนทรงวรวิทย์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสัมบัณฑิตนะครับ ซึ่งดูแลพื้นที่ในตำบลสัมบัณฑิต 17 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นโอกาสดีนะครับที่บริษัทอยุธยากล๊าสมาตั้งบริษัทในการผลิตอยู่ในเขตตำบลสัมบัณฑิตครับสำหรับบริษัท อยุธยากล๊าสของเรานะครับได้ช่วยเหลือชุมชน สังคมในตำบลสัมบัณฑิตอย่างดีเสมอมานะครับในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมด้านการศึกษา ด้านการศาสนา ด้านการสาธารณประโยชน์ทุกอย่างนะครับโดยได้ ทีมงานประสานกับท่าน คุณกรกฎนะครับในเรื่องต่างๆ เมื่อปีที่แล้วหลังจากที่พื้นที่ในตำบลสัมบัณฑิตนะครับโดยและโรงงานอยุธยากล๊าสประสบปัญหาอุทกภัยเมื่อปี 54 อย่างเต็มกำลังนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ฟื้นฟูกันนะโดยได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทอยุธยากล๊าส มาทอดกฐินในเครือ ที่วัดดอนพุทรา นะครับเมื่อ ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีที่แล้วก็ได้พัฒนาโรงเรียนสัมบัณฑิตนะครับ และในปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่บริษัทอยุธยากล๊าสและในเครือ พิจารณาโรงเรียนกลุ่มแต้นะครับที่ จะมาพัฒนาในเรื่องอาคารสถานที่ในเรื่อง ภูมิทัศน์นะครับโดยเฉพาะเด็กนักเรียน ที่อยู่ที่โรงเรียน กลุ่มแต้เราคงไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปเรียนในเมืองนะครับแต่เราก็ได้รับความช่วยเหลือ จากทางบริษัทอยุธยากล๊าสเป็นอย่างดีเสมอมานะครับทางพี่น้องประชาชนในตำบลสัมบัณฑิตก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะที่มาช่วยในการศึกษานะครับขอขอบคุณในที่นี้มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกนะคะ ค่ะและสำหรับโรงเรียนวัดกลุ่มแต้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะในตำบลสามบัณฑิตนะคะที่ทางบริษัทอยุธยากล๊าสได้เลือกมาทำโครงการ1โรงงาน1โรงเรียนนะคะสำหรับโรงเรียนนี้ค่ะมีคุณครูทั้งหมด4ท่านนักเรียนทั้งหมด43คนค่ะและมีอาคารเรียนนะคะหลังเล็กๆ2ชั้นนะคะซึ่งวันนี้ทางอยุธยากล๊าสค่ะได้มาทำการนะคะสร้างห้องอเนกประสงค์นะคะให้น้องๆได้ใช้ทั้งเรียนทำกิจกรรมนันทนาการหรือแม้กระทั่งรับประทานอาหารกลางวันค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ bg CSR Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ